สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ ก็อยู่กับเมย์เหมือนเดิมนะคะ อยู่กันเหมือนเดิม <laughs> คนที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ ส่วนคนที่ติดตามมาตลอดอยู่แล้วก็ ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ติดตามมาตลอดที่ไม่อาจจะยุ่งบ้างอะไรบ้างค่ะ ไม่ได้อัพคลิปบ้าง เพราะว่า จริงๆเมย์ก็ดูแลงาน2บริษัทเนาะ <laughs> ก็ กำลังพยายามนะคะ อัพคลิปให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ <coughs> โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ คลิปนี้จะเป็นความรักของชาวราศีธาตุน้ำแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้ตรงบ้าง อาจจะตรงบ้างไม่ได้ตรงบ้างนะคะ กับ ใครหลายๆคนนะคะ อะไรที่ฟังแล้วสบายใจก็เก็บไว้นะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ ID นะคะ หรือคลิกลิงก์ที่เมย์ให้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเค มาดูพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำกันก่อนนะว่าพลังงานความรัก ของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมีนาคมนี้นะคะ พลังงานความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ก็จะมีชาวมีนนะคะ กรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ โอเค มาเริ่มเลย ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำค่ะในเรื่องของความรักภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างคะ Victory นะคะ หมายเลข 28 The World ใต้สำรับเป็น The Magicians and the Mirror เมย์มองว่าชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ เหมือน ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในจุดที่ ดีแล้วดีมากๆนะคะ คนกำลังจะได้รับชัยชนะหลายๆอย่างนะคะในชีวิต แต่ไพ่บอกว่ามันยังมีอะไรที่คุณเองยังมองไม่เห็นนะคะ มันยังมีทั้งหมดโลกทั้งใบเนี่ย มันอาจจะยังมีอีกครึ่งนึงนะคะ ที่คุณเองยังมองไม่เห็น หรืออาจจะยังมีอีกครึ่งนึงที่คุณเองยังจะต้องที่จะเยียวยานะคะ หรือว่าดูแลตัวเอง ให้เตรียมพร้อมกับความ เตรียมพร้อมกับชัยชนะที่มันกำลังจะเข้ามาในชีวิตนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก บางคนนะคะ คุณอาจจะรอโอกาสจังหวะเวลาในเรื่องของความรักนะคะ ว่าโอเคเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นสักทีที่ผ่านมานะคะ มันก็แย่มาตลอดไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยนะคะ อะไรประมาณนี้ มันเหมือนกับว่าถ้าอยู่ในช่วงของราหูอมจันทร์อะไรเงี้ย ก็คือเงามันกำลังจะเลื่อนออกนะคะ เลื่อนออกเห็นไหม เห็นโลกทั้งใบไหม คือมันจะค่อยๆค่ะ ค่อยๆคลายนะคะ ค่อยๆสว่างนะคะ เรื่องราวต่างๆ ถ้าคุณรอความเคลียร์ รอความชัดเจน รอความกระจ่าง ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้อาจจะมองเห็นเส้นทางนะคะ หรือมองเห็นคำตอบนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ หมายเลข 28 29 นะคะ <laughs> ต่อเนื่องกันเลย Clean it up นะคะไพ่ใบนี้มันเป็นการพลังงานของการ clean ตัวเอง เคลียร์ตัวเองนะคะ เคลียร์พลังงาน เคลียร์ energy เก่าๆนะคะ พลังงานที่มันติดลบเคลียร์ให้หมดนะคะ แล้วก็เปิดตัวเองเนี่ยให้พร้อมรับพลังงานใหม่ๆที่จะเข้ามานะ Serendipity นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ไม่มองว่าความโชคดีกำลังจะเข้ามาหาคุณในทุกๆเรื่องนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็อาจจะได้เจอคนดีๆ เจอความรักดีๆนะคะ ถ้าบางคนรอความชัดเจนก็อาจจะได้รับความชัดเจนจากใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือถ้าคนนี้ไม่ใช่คุณก็จะได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่า ไพ่บอกว่าหลังจากนี้คุณจะได้รับความโชคดีนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย เมย์ก็มองว่าคุณเองจะ หยิบจับอะไรช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองนะคะ มีความโชคดีหลายๆอย่าง บางคนอาจจะถูกลอตเตอรี่ได้นะคะ ไพ่บอกว่าการทำความสะอาดบ้าน เคลียร์พื้นที่ตัวเอง เคลียร์พลังงานตัวเองนะคะ เริ่มจากห้องตัวเองก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเคลียร์ไปทีละส่วน จะทำให้คุณได้รับความโชคดีมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้อาจจะเหมาะกับการปรับฮวงจุ้ยบ้าน ปรับฮวงจุ้ยที่อยู่นะคะ ให้มันโล่งโปร่งมากยิ่งขึ้น จะทำให้ชีวิตคุณนะคะ เขาเรียกว่าอะไร smooth ยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ นี่เป็นเรื่องราวแล้วก็เป็นพลังงานที่เมย์ได้นะคะสำหรับชาวราศี ธาตุน้ำนะ โอเค ต่อไปเราจะมาดูพลังงานของคุณเองนะคะ โดยการใช้ไพ่ทาโร่กันว่าพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำในเรื่องของความรัก พลังงานตัวตนคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ พลังงานตัวตนความคิดความอ่านความรู้สึก ตอนนี้ของชาวราศีธาตุน้ำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ <coughs> สามดาบนะคะ การเสียอกเสียใจนะคะ Queen of Wands นะคะ แต่คุณเองเริ่มที่จะมี passion นะคะ มีไฟในการใช้ชีวิตมากขึ้น เริ่มกลับมาโฟกัสในเรื่องของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะช่วงนี้ บางคนอาจจะอกหักเสียใจนะคะ ผ่านปัญหาเรื่องรักเรื่องมือที่3มา แต่เมย์มองว่าช่วงเวลานี้คุณจะ มองหาแสงสว่างนะคะ ให้ตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะ เห็นไฟในมือผู้หญิงคนนี้ไหมคะ คือเหมือนคุณเองเริ่มปลุกไฟในตัวเองได้มากยิ่งขึ้น หลังจากที่อาจจะรู้สึกเหี่ยวเฉานะคะ หรือรู้สึกท้อรู้สึกแย่มาสักพักนะคะแล้วนะในบางคนไหนดู 6 เหรียญค่ะ 1 เหรียญ ช่วงนี้คุณอาจจะได้รับโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เข้ามาอาจจะเป็นความรักก็ได้ อาจจะเป็นคนเข้ามาแล้วเขาพร้อมจริงจัง แล้วเขาพร้อมที่จะดูแล เขาพร้อมที่จะ support คุณ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการงาน คนคนนี้จะเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานได้นะคะ แล้วก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของ ให้ คุณเขาเรียกว่าอะไร ให้สิ่งที่ดี ให้สิ่งที่ดีกับคุณนะคะ บุคคลคนนี้นะ เมย์มองว่า เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกโชคดี ในชีวิตก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกันย์เมย์มองว่าพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำตอนนี้คุณอยากอยู่คนเดียว นะคะ ถึงแม้อาจจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาเมย์มองว่าคุณรับนะ รับพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา แต่ว่าหลักๆตอนนี้คุณอยากที่จะอยู่คนเดียวก่อนนะคะ3เหรียญนะคะ เอ้ย3ดาบขยายเป็นไพ่8เหรียญเมย์มองว่าตอนนี้คุณกำลังดูแลหัวใจตัวเองนะคะ อย่างตั้งอกตั้งใจ ตั้งใจที่จะดูแลตัวเอง ตั้งใจที่จะก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดนี้ได้ ถามว่าได้ไหมไพ่ Victory ไพ่แห่งชัยชนะขึ้นมา ได้ค่ะ ได้อยู่แล้ว คุณทำได้อยู่แล้วนะ King of Wands ค่ะ ขยาย Judgment คุณโฟกัสกับสิ่งใหม่ เรื่องราวใหม่ๆ ไฟนะคะ จุดไฟให้ตัวเองนะคะ เหมือนตอนนี้เมย์มองว่าพลังงานของคุณเหมือนคนที่ตายแล้วเกิดใหม่ นะคะ เหมือนเกิดใหม่ เหมือนเด็กแรกเกิดเลยนะคะ ขยาย6เหรียญค่ะ 8ดาบ เดี๋ยวเมย์ขอเปิดให้หมดก่อนนะ ไพ่1เหรียญค่ะ ขยาย1เหรียญ The Strength จริงๆพลังงานของคุณดีมาก แล้วก็ strong มากนะคะ Hermit ขยาย Hermit ค่ะ 2ไม้เท้า ใต้สำรับเป็นไพ่10ถ้วย ว้าว จะมีคนเข้ามานะคะ มอบโอกาส มอบอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วมีไพ่7เหรียญมานะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะค่อยเป็นค่อยไป ถ้าตอนนี้คุณมีคนคุยอยู่ เมย์มองว่าเขาเองจะให้ความสัมพันธ์มันค่อยเป็นค่อยไป อ่ะ กลับมาที่พลังงานของคุณกันต่อนะ ของคุณตอนนี้คุณเองอะพิจารณาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ว่าคุณเองอาจจะยังไม่ได้ เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง 100% นะคะ เมย์มองว่าคุณเองยังมีความกลัว ยังมีกำแพงอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจ ณ ตอนนี้อยู่นะคะ หลักๆ เพราะว่ายังไม่พร้อม 100% แต่ว่าความพร้อมของคุณเท่าที่เมย์ดูจากไพ่นะ เปอร์เซ็นต์ความพร้อมเมย์ให้ประมาณ 80% นะคะ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรนะคะ เลือกอะไร เมย์มองว่าตอนนี้สมองกับหัวใจของคุณเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คุณจะไม่เลือกแบบหัวแบบ จะไม่เลือกคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่ารู้สึกดีนะ แต่เครียด คุณจะไม่เลือกสิ่งที่ toxic เข้ามาในชีวิต เมย์มองว่าตอนนี้ไปคุณจะเลือกแต่สิ่งดีๆ คุณจะใช้สมองและหัวใจ ควบคู่กันไปในการเลือกคนรักหรือการเลือกคู่ชีวิตนะคะ หลังจากนี้ บางคนตอนนี้มีแผนในเรื่องของการเดินทางค่ะ เตรียมอะไรบางสิ่งบางอย่าง การเดินทาง การขยับขยายชีวิตหรือว่าธุรกิจการงานนะคะ หรือบางคนอาจจะมีแผนต้องโยกย้าย ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นะคะ ดวงตอนนี้ครอบครัวดีนะ ถ้าคุณมีความเป็นห่วงเรื่องของครอบครัว ญาติผู้ใหญ่เมย์มองว่าตอนนี้มีความสุขดี นะ โอเคนะคะ เรามาดูว่าสำหรับคนที่มีคู่กรณีมาดูกันว่าเขาคนนั้นอยากไม่ใช่อยากจะบอกสิเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุน้ำนะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุน้ำ คือเมย์รู้สึกพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำมันไม่อยากจะแบบปรบมือให้เลย เพราะเมย์รู้สึกว่าคุณสตรองมากแล้วคุณเข้มแข็งมาก กับการที่กำลังพยายามให้ตัวเองออกจากจุดที่แย่ที่สุดนะคะในชีวิตหรือจุดที่เจ็บปวดที่สุด เมย์มองว่าคุณเดินมาบางคนอาจจะมากกว่า 50 บางคนอาจจะ 80% 70% อะไรเงี้ยนะคะ แล้วแต่การเดินทางของแต่ละคน แต่เมย์มองว่าที่ผ่านมานะและสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วคุณก็เก่งมากๆนะ โอเค มาดูกันว่าเขาเองคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุน้ำตอนนี้คะ เมย์มองว่าเมย์จะให้เป็นโฟกัสกับคนที่ทำให้คุณเสียใจแล้วกัน Knight of Coin เขาก็นิ่งๆนะ เมย์มองว่าไม่ได้มี action อะไรจากเขานะคะ เขาไปโฟกัสกับเงิน กับความมั่นคงอย่างอื่นในชีวิตมากกว่านะคะไหนดูสิ8ไม้เท้า บางคนถ้านิ่งกันไปเงียบกันไปไม่ได้คุยกันไปไพ่บอกว่าอาจจะมีโอกาสที่จะติดต่อนะคะ คนคนนี้อาจจะติดต่อกลับมา เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินนะ กันย์มังกรพฤษภนะคะ อาจจะเร็วสุด 8 วัน 8 ชั่วโมงนะคะ 8 สัปดาห์นะคะ แต่เมย์มองว่าไม่เกิน 2 เดือน อ่ะ ไหนดูซิ Temperance คนคนนี้เมย์มองว่าเขาเองยังอย่างลึกอย่างเชิงอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจนะคะ เขายังตกลงกับตัวเองบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ เขาอาจจะเป็นชาวราศีธนูได้เหมือนกัน Hermit Judgment เขาเองก็กำลังหาคำตอบให้ตัวเองเหมือนกันว่าชีวิตเขาตอนนี้เขาต้องการอะไรนะ ที่เขายังไม่ติดต่อมาหรือเขาเองยังนิ่งยังเงียบเพราะเขาเองยังตกลงกับตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองต้องการอะไรเมย์มองว่าคนคนนี้ไม่ได้อยากจะกลับเข้ามาแบบ 50-50 คือเขาอยากจะกลับเข้ามาในจุดที่เขาเองมั่นใจแล้วจริงๆว่าต้องเป็นคุณหรือต้องการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ นะคะ เหมือนคนคนนี้ตอนนี้เขาก็มีเส้นทางเดินในชีวิตเขาเหมือนกันเกี่ยวกับการค้นหาตัวเองนะ ไพ่ Knight of Coins ค่ะ ขยายไพ่หนึ่งไม้เท้า เขาน่าจะมีเรื่องโปรเจกต์ใหม่ธุรกิจอะไรใหม่ๆ ตอนนี้ที่ดึงความสนใจเขาอยู่ หรือบางคนอาจจะหมายถึงเขาอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาก็ได้ แต่เมย์มองว่าความสัมพันธ์มันยังเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันยังเพิ่งเริ่มต้นและมันยังฉาบฉวยอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีคำว่า ถึงขั้นแบบ คบแล้วหรืออะไรแล้วเงี้ยเมย์มองว่ามันยังเป็นคำว่าฉาบฉวยอยู่ณตอนนี้นะคะ ขยาย8เหรียญค่ะ4ถ้วย คนคนนี้เขาเป็นคนที่ยึดติดกับความผิดพลาดในอดีตนะคะ เขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยมองปัจจุบันแล้วก็ไม่ค่อย อยู่กับปัจจุบันเท่าไหร่ ไม่มองว่าอย่างนี้ เขาโฟกัสกับสิ่งที่มันเป็นในอดีตมากกว่า ความผิดพลาดในอดีตนะคะ ความเสียใจในอดีตอะไรก็แล้วแต่ นะคะ เหมือนเขาเองอะใจเขาไม่เปิดรับอะไรเลย ต่อให้คุณเป็นคนดีแค่ไหน หรือคุณทำให้เขาเห็นแค่ไหนว่าคุณรักเขาจริงๆอะ คนเนี้ยเมย์มองว่าเขายังอยู่ในพลังงานที่เขาเองยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับ หรือยังไม่พร้อมที่จะยอมรับความรักใดๆนะคะ ที่มันเป็นความรักจริงๆอะ ขยายไพ่ Temperance ค่ะ 5ไม้เท้าตอนนี้คนคนนี้เมย์มองว่าเขากำลังตีกันอยู่ในเรื่องของ passion ในการใช้ชีวิตนะ บางคนเขายังเลือกไม่ได้ว่าจะทำธุรกิจอะไรดี สรุปแล้วจะทำธุรกิจนี้ต่อไปไหม ชีวิตจะเป็นยังไงในอนาคตจะต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย นี่คือพลังงานของเขาณตอนนี้ <coughs> เขาเองกำลังพยายาม balance พลังงานตัวเองให้ดีที่สุด 8ไม้เท้า เอ้ย 6ไม้เท้านะคะ เป็นขยายไพ่ Judgment 7ถ้วยนะคะ เขายังเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่10ถ้วย 10ถ้วยเหมือนกันเลย <laughs> แล้วก็เป็นไพ่3ดาบเหมือนกัน เมย์มองว่าการที่เขาเสียคุณไป เขาเองก็เสียใจ บางคนอาจจะเคย พูดในเรื่องของการมีครอบครัวหรือการมีลูกหรือมีอะไรแล้วค่ะ คุยกันไปแล้วแต่อยู่ดีก็เลิกกันก็หายไปก็เป็นไปก็ไปกันไม่ได้อะไรเงี้ย อาจจะ มาจากสาเหตุที่เขาเองเลือกเองที่จะไปเองหรือตัดสินใจที่จะไปเอง เพราะคนคนนี้เขายังเคลียร์กับตัวเองไม่ได้ว่าสิ่งที่เขาต้องการอ่ะ มันว่าสิ่งที่เขามีหรือสิ่งที่เขาเป็นตอนนี้มันใช่ชีวิตหรือมันใช่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆไหม ถ้าไม่ดูจากไพ่นะ มันไม่ได้มีใบไหนที่เป็นพลังงานของเขาว่าเขาโทษคุณว่าคุณเป็นคนผิด พลังงานของเขาที่ไม่ได้คือมันเป็นพลังงานของคนที่โฟกัสกับตัวเองเป็นหลัก มุ่งเน้นมุ่งมั่นการหาคำตอบให้กับตัวเอง หาคำตอบให้กับชีวิตตัวเองว่าจริงๆแล้วชีวิตนี้ฉันต้องการอะไร นะคะ เขาเสียใจเหมือนกันที่เสียคุณไป ไม่ใช่แค่ คุณเองที่เสียใจหมายความว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของเขาเขาก็เจ็บ ลึกๆคนคนนี้เขารักคุณค่ะ แต่ว่า เมย์มองว่าพลังงานของเขาตอนนี้ ที่เมย์ได้นะ คือมันวุ่นวายมากๆนะคะ ไม่ใช่ไม่รัก แต่แค่ไม่พร้อม ไม่เชิงว่าไม่พร้อมแหละ แต่เมย์มองว่าเขาเคยอาจจะคิดว่าเขาพร้อมค่ะ แต่ว่า พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่มันจะต้องจริงจังกันจริงๆอ่ะ เขากลับถอยออก หรือเขากลับหายไปเลยอะไรเงี้ย มันเหมือนเขาเอง มันเป็นช่วงที่เขาเองจะต้องชั่งใจจริงๆ ว่าจะเอายังไงกับชีวิตหรือพร้อมจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูกันว่าถ้าเขาคนนี้บอกคุณได้ณตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำคะ ชาวราศีกันย์ธนูนะคะ ที่ขึ้นมาชัดเจนนะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินนะคะ กันย์มังกรพฤษภ อ่ะโอเค เขาคนนี้ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ Too good to be true บางคนเขาคิดว่าคุณเองอ่ะเป็นคนที่ดีเกินกว่า เขาไม่เชื่อว่าความรักอะที่คุณให้เขาหรือคนแบบคุณมันมีอยู่จริงๆอะไรเงี้ยเหมือนเขาไม่อยากเชื่อเท่าไหร่ I want to be more than friends นะคะ เขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อน เขาเป็นเพื่อนกับคุณไม่ได้หรอกคนคนนี้ ถึงแม้เขาอาจจะบอกว่าเป็นเพื่อนได้นะ I think I like you เขาคิดว่าเขาชอบคุณ เขาคิดว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะ I am planning on talking to you เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ อาจจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้ เพราะเขา plan ที่จะติดต่อมาอยู่นะคะ เหมือนเขาวางแผนไว้แหละ แต่อาจจะยังไม่ได้ลงมือทำหรือยังไม่ได้มีaction ใดๆนะคะ I'm coming toward you แม้ว่าคนคนนี้วันหนึ่งที่เขาพร้อมแล้วอ่ะเขาจะกลับเข้ามาหาคุณเอง แล้ววันที่เขากลับมา มันจะเป็นวันที่เมย์มองว่า เขาจะไม่เปลี่ยนใจแล้ว แล้วเขาก็จะไม่สับสนแล้วนะคะ ในชีวิตนะ แต่ว่าคุณเองจะให้โอกาสเขาไหมเรื่อง <laughs> อันนี้ก็เมย์ให้เป็นเรื่องที่คุณเองตัดสินใจเองนะคะ เขาจะบอกอะไรอีกเอ่ย <laughs> You don't know how hard it was to let you go นะคะ เขาบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนอ่ะกับการที่แบบตัดสินใจปล่อยคุณไปในวันนั้นอะไรเงี้ย I know that I crossed the line with you เขาบอกเขารู้ค่ะว่าเขา ทำ เขาข้ามเส้นแล้วมันทำเกินไปอะไรเงี้ยในอดีตที่ผ่านมานะ เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจ I becoming a better person นะคะ เขากำลังเป็นคนที่ดีขึ้นอยู่นะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอก I feel you leaving me behind บางคนเขากำลังรู้สึกว่าคุณเองอะจะ move on จากเขาแล้วนะคะ ก็ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้น เพราะพลังงานของคุณเองเนี่ยมองว่าคุณเองก็ กำลังจะ move on ได้ 100%แล้วนะคะ I wonder if you are happy without me เขาอยากจะรู้ว่าคุณเองอะมีความสุขไหมนะคะ กับการไม่มีเขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากรู้ I don't react when people mention you บางคน ถ้าคนอื่นถามถึงคุณน่ะเมย์มองว่าเขาเองก็จะไม่พูดอะไรนะคะ ก็จะเงียบๆนิ่งๆไว้ อาจจะบอกว่าเออไม่ได้คุยกันแล้วเลิกกันแล้ว อาจจะเป็นการตอบคำถามแบบสั้นๆซะมากกว่าที่จะลงลึกหรือลงรายละเอียดนะคะ <coughs> อ่ะโอเค มาดูกันว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำคะโอ้ไพ่ Soulmate กับไพ่ Engagement กับ Soulmate นะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ อาจจะเป็นคนใหม่ๆก็ได้ เป็นความโชคดีใหม่ๆที่จะเข้ามา เพราะพลังงานของคุณเนี่ยกำลังจะได้เจอคนที่เป็น คนที่เขาชัดเจน เป็นคนที่เขาเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโชคดี ก็ได้ ไพ่ separations นะคะ time apart from your partner is on horizon very soon นะคะ clearly decide what you want so that it come to you now ใต้สำรับเป็น religion factors นะคะ Your love life is influenced by religions, upbringing and spiritual path นะคะไม่รู้สึกว่าไพ่ใบนี้ออกมาแทบทุกราศีนะคะแทบทุกราศีเลย แปลกดี แต่เมย์มองว่าไพ่ใบนี้ของคุณอะพลังงานมันต่างไปจาก ราศีธาตุอื่น นะคะเมย์มองว่าของคุณเองมันเหมือนกับว่า เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณนะคะ เป็นเบื้องหลังให้คุณโดยที่คุณเองไม่ได้รู้นะคะว่าเพราะอะไรมันถึงเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นทำไมคุณจะต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ มันเหมือนเขากำลังบอกคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลเสมอ การเลิกลา การเริ่มต้นใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอะค่ะ มันมีเหตุผลสักวันหนึ่งคุณจะเข้าใจเอง นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ บางคนนะคะ เร็วๆนี้คุณอาจจะได้กลับไปคุยกันนะ หรือบางคนอาจจะถึงขั้นกลับไปคืนดีกันก็ได้ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกคน เมย์มองว่า ไพ่ขึ้นมา4ใบ ถ้าคุณเป็นคนโสดแล้วคุณไม่อยากกลับไป มันเหมือนเป็นโอกาสที่คุณเองจะได้ reunion กับคนที่เป็น soulmate ของคุณจริงๆ นะคะ คือคุณจะได้พบกับคนที่เป็น คู่แท้ เป็นคู่ชีวิต เป็น soulmate ของคุณจริงๆอ่ะ มันขึ้นมาลักษณะนี้อาจจะถึงขั้นคบแล้วแต่งงานแล้วมั่นคงเลยนะคะ เร็วๆนี้ด้วยนะ ไม่แบบ ไม่นานนะคะ เมย์มองว่า scope เวลาอาจจะประมาณ2เดือนนะคะ โอเค มาดูกันว่าไพ่Whisper Tarot นะคะ อยากจะให้คำ เอ้ย ไม่ใช่ Whisper Tarot สิ Whisper of Love นะคะ อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำเอ่ย แนะนำอะไรของชาวราศีธาตุน้ำในเรื่องของความรักคะ แนะนำอะไรดีคะ Speak the language of love นะคะ Loving words have the power to change lives including your own นะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ Have faith นะคะ Trust your faith in this situation เหมือนไพ่บอกว่า ให้คุณพูดแต่สิ่งดีๆนะคะ กับตัวเอง กับคนรอบข้าง กับคนที่คุณรักนะคะ แล้วก็ไพ่ก็บอกว่าให้คุณมีความศรัทธาในเรื่องของความรักเสมอในสถานการณ์นี้ ว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะ กลับมาเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้น เขาอาจจะกลับมาเป็นคนที่ดีขึ้นได้ หรือ2 คุณเองจะได้เจอคนที่เป็น soulmate ของคุณจริงๆ ถึงแม้การเลิกลาครั้งนี้มันจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตามนะคะ คุณจะได้เจอคนที่เป็นของคุณจริงๆ มีอะไรอีกเอ่ยที่ไม่อยากจะพูด เหมือนเมื่อกี้เมย์จะพูดอะไรสักอย่างแล้วไม่ลืม โอเค หมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ หมายเลข 28 29 21 นะคะ 18 35 แล้วก็ 12 อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวคุณแล้วก็ตัวเขา นะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วค่ะสำหรับความรักของชาวราศีธาตุน้ำ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปนะคะ ได้เลยนะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย